สวัสดีค่ะ พบกับน้อยนาโนนะคะ วันนี้น้อยพาทุกคนมาพบกับคุณพี่
จำลองรอดนวลจ้ะ
ค่ะอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่คะพี่
อยู่บ้านเลขที่ หกสิบเก้าทับสอง หมู่สาม ตำบลหนองสระ อำเภอทับทัน จังหวัดอุทัย
ค่ะ อุทัยธานีบ้านเดียวกับน้อยเองนะคะ อันนี้พี่พี่อ้อนะคะ พี่อ้อเป็นคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์รุ่งโรจน์นาโนของเรา
ใช่
พี่อ้อใช้ไอ้นี่ยังไงคะพลังทิพย์เนี่ย
อันนี้คือผสมกับปุ๋ย
ค่ะ
เอาปุ๋ยสามลูก ไอ้นี้หนึ่งซองใช่
ค่ะ
แล้วก็ข้าว
เขาแล้วก็หวาน
หว่าน ใส่เครื่องหว่านไปปกติ
อืมแล้วเป็นไงบ้างพี่ แตกต่างไหมไอ้ที่ใช้กับไม่ใช้
แตกต่างอันนี้ อันนี้จะเขียวดี เขียวแบบดีดอกกว่าอันนู้นหน่อยนะที่เรา
อันอันนู้นยูเรียล้วน
ใช่ เรา เราไม่ได้ใส่ไอ้นี้
ค่ะ
นั่นเนี่ย อันนี้มันคือได้สามลูก เราหว่านแค่ช่วงเนี้ยเนี่ย
มัน
มัน มันเหมือนว่ามันผิดตากว่านู้นไง
ค่ะ ก็คือไอเนี่ยมันจะเขียวทนเขียวนานกว่าใช่ไหมคะพี่
ใช่ใช่ใช่ ใช่
เขียวทนเขียวนานแล้วก็แตกรากแตกกอ เพราะว่าที่หนูให้พี่พี่อ้อเอามาใช้ก็คือ ให้ใช้บิ้งที่มันไม่งาม
เออใช่
ใช่ไหม ปรากฏว่ามันงามกว่าเขาใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่ มันงามกว่า
สุดยอดนะคะ แล้วทางใบเนี่ย พี่ฉีดไปกี่ครั้งคะ
อันนี้คือครั้งเดียว เพราะว่าข้าวฉีดรุ่นข้าวโพเพเลยอะ
ค่ะ ฉีดตอนโพเพเพื่อเร่งเต่งเนาะพี่เนาะ
ใช่ นั่นแหละ นั่นแหละ
อืมอันนี้อันนี้ข้าวพันธุ์อะไรคะพี่
ครั้งเดียว แปดเก้า
แปดเก้านะคะ ฉีดไปครั้งเดียวเราได้ขนาดนี้
ใช่ ใช่
แล้วพี่ใส่ปุ๋ยถึงไร่ละลูกไหมคะพี่
ไม่ใช่ ไม่ถึง <chuckles>
อืมทั้งหมดนี่กี่ไร่คะ
สิบแปด
สิบแปดไร่ใส่
ใช่
โดยรวมแล้วใส่กี่ลูกคะพี่
ประมาณสิบเอ็ดลูก
โห
ใช่ใช่
ช่วย ประหยัดลงมามากๆเลยนะคะ
อ่านั่นเนี่ย
เพราะปกติที่เฉลี่ยนะเขาจะใส่ไร่ละลูก
ใช่
แต่ว่าพี่ใส่แค่สิบเอ็ดลูก
ใช่ สิบเอ็ดลูก
ปุ๋ยกระสอบมันแพงใช่ไหม <laughs> แล้วก็เลยหันมาฉีดทางใบช่วย
<chuckles> เขาแหน ใช่ ใช่ นั่นแหละ
แล้วก็ได้ผลขนาดนี้นะคะ พี่โอ้ค่ะ ถ้ามีคนไม่เชื่อโทรมาถามได้ไหมคะ
จ้ะ
เบอร์โทรเบอร์อะไรคะพี่
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สองสองหก
สองสองหก
ศูนย์สองสี่ห้า
ศูนย์สองสี่ห้าค่ะ เออ เดี๋ยวน้อยจะขอพูดเรื่องพลังทิพย์ โดย โดยสูตรมันนะพี่ เออเขาจะใช้ลูกต่อลูก แต่ว่า
เออ
เออลูกค้าบางคนก็ใส่ประมาณลูกนึงต่อ เอ่อ ลูกนึงต่อปุ๋ยสองกระสอบ
อา
แต่ว่าพี่อ้อใส่แบบว้าวมาก
ค่ะ <chuckles>
สามกระสอบก็ยังได้ผลนะคะทุกคน
ก็ ก็เหมือนว่าเราก็ทดลองอะ <chuckles>
ค่ะ โอเค เดี๋ยวดูเรื่อยๆ
อันนั้นน่ะเป็น <chuckles>
อ๋อ
ตัดหญ้าด้วย
พี่สวัสดีค่ะ อันนี้หมอยาของเรานะคะ
บ่อยค่ะ ฉีดเอง ทุกทีก็เคยจ้างเขา คราวนี้โอ้โฮ
ค่ะ
มันแพงไปหมด เราก็ไม่นั้น
จะสวย
เลยฉีดเอง
เม็ด เม็ด เม็ดใสดีเนาะพี่อ้อเนาะ
ใช่
สวยใส อืม โอเค ขอบคุณพี่อ้อมากนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ สวัสดีค่ะ